วางไว้เลยครับน้ำวางไว้เลย
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะถ้าหลวงตาพอแล้วลุกขึ้นเลยนะคะ หลวงตาเคาะเสร็จแล้วให้ลุกขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องนั่งรอนะไม่ต้องนั่งรอนะคะลุกขึ้นกลับบ้านเลย น้ำไปเลยค่ะน้ำวางไว้เลย กลับบ้านเลยนะน้ำไว้แล้วน้ำมันจะเก็บค่ะเก็บเรือให้เรียบร้อยกลับบ้านเลยค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านเลยจ้า ลุกขึ้นเลยจากเก็บเสือเก็บสาดกลับ
เขาอยู่บ้านไหน
น้ำวางไว้นะคะ
เขาอยู่บ้านไหน
น้ำวาง
บ้านโนนสูง
ฮะ
โนนสูง
โนนสูง นะครับสวัสดีครับ สำหรับผู้เข้าชมนะครับช่วงนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับก็ธุดงค์ถึงบ้านโนนสูง ตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วนะครับ ถึงบ้านโนนสูงนะครับช่วงนี้ถึงบ้านโนนสูง ตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าหลวงตาจะเดินเข้าตัวอำเภอโนนสังไหมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ จากการ ที่เห็นหลวงตาเดินมาตลอดนะครับหลวงตาจะเดินเส้นรอบเมืองหรือเส้นเรื่องเมืองตลอดนะครับเส้นที่คนน้อยโควิดน้อยที่สุดนะครับ
กลับบ้านเลยไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะ
วันนี้
น้ำวางไว้เลยค่ะน้องก็จะเก็บนะคะ
หัวหน้าปาล์มหลังจากหายมา2 วัน ครับ วันนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนเรศวรร่วมกับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณธรรม ร่วมกับอาสากู้ภัยนนสังนะครับ ร่วมกันอำนวยความสะดวกการจราจรดูแลการจราจร ดูแลประชาชนที่มาร่วมงานนะครับก็คนเยอะปกติครับ วันนี้ฟ้ามืดทั้งวันนะครับไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้ ก็2 ชั่วโมงก่อนก็มีฝนตกแค่ลินๆนะครับแต่พอดีหลวงตาหยุดพักเท้าพอดีนะครับ แต่ฟ้ามืดทั้งวันนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะครับ จราจรติดขัดมากนะครับก็ไม่ถึงกับมากครับก็ไหลได้เรื่อยๆนะครับก็ วอนผู้ใช้รถใช้ถนนก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับ ก็ได้บุญกันทุกคนครับได้บุญกันทุกคน ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันเต็มที่นะครับทำงานกันเต็มที่ครับผมแต่เนื่องด้วยถนนมัน2 เลนนะครับ คือ เลนหนึ่งพวกผมต้องได้ปิดแล้วครับต้องได้ใช้เลนเดียวนะครับต้องค่อยๆปล่อยเอานะครับ
ต้องรอนะต้องรอนะคะน้ำวางไว้ น้องๆไปยืนเก็บค่ะ เดี๋ยวที่น้องๆไปยืนเก็บนะคะน้ำวางทิ้งไว้นะคะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้หลวงตาอยู่ที่บ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มุ่งหน้าเข้าอำเภอโนนสังแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเดินธุดงค์เข้าตัวอำเภอโนนสังไหมครับ ตามปกติหลวงตาก็ใช้เส้นรอบเมืองนะครับเส้นรอบเมืองทั้งหมดนะครับก็น่าจะไปเส้นรอบเมืองนะครับ ช่วงนี้หลวงตาก็ถึงบ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอโนนสังนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนเรศวร
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะลุกขึ้นกลับบ้านเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณธรรมเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาโนนสังตร
ไม่ต้องนั่งรอนะคะหลวงตาผ่านไปแล้วลุกขึ้นเลยนะคะ
อสสพโนนสัง และอีกหลายๆหน่วยงานนะครับของภาครัฐ อีกหลายๆหน่วยงาน ขอบคุณที่มาร่วมด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็นี่นะครับสิ่งของที่หลวงตารับมานะครับหลวงตาก็ให้มาแจกทั้งหมดเลยครับแจกเด็ก คนแก่คนพิการคนยากไร้คนป่วยคนท้องนะครับ หลวงตาให้แจกหมดนะครับสาธุโมทนาบุญด้วยครับ
พอเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
กลับบ้าน น้ำ น้ำไปเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดเสร็จแล้วก็
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
เอาผักไปนะคะเอาน้ำทิ้งไว้แล้วก็
คนท้องนะครับนี่คนท้องนะครับ
กลับบ้านได้นะคะ
คนท้องครับคนท้อง เอาให้คนท้องอีกหน่อย ครับผมสาธุบุญด้วยครับสาธุบุญด้วยนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ เฮ็ดไปสนะ ควาได้สว่างเลยใหญ่ นะครับ ก็สาธุบุญกับทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็ทำงานเต็มที่ทั้งหมดนะครับทั้งอสตรอำเภอโนนสังทั้งหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่อาสาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ดูแลการจราจรกันเต็มที่ครับผม ครับ ครับผม อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ ช่วงนี้หลวงตาบุญชื่นก็มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอโนนสังนะครับ ถึงบ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับณตอนนี้นะครับหลวงตาถึงบ้านโนนสูง ตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
กลับบ้านได้เลยนะคะ กลับบ้านได้เลยนะคะ
ก็วันนี้ก็ฟ้ามืดทั้งวันครับฟ้ามืดทั้งวัน ก็ เป็น วันดีครับ ที่ หลวงตา จะไม่ได้ร้อนไปหนึ่งวันได้พักเท้า แบบไม่ได้ร้อนนะครับไม่ใช่หยุดเดิน วันนี้ก็ฟ้ามืดทั้งวันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหน
หลวงตาจะเดินธุดงค์ถึงบริเวณใดจะแจ้งให้ทราบเรื่อยๆนะครับ
ทีมงานเสพี สาธุบุญนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับสาธุบุญด้วยครับ สาธุบุญด้วยนะครับ นี่นะครับสิ่งของที่หลวงตารับมานะครับหลวงตาก็ให้แกะแจกเลยนะครับ สาธุบุญนะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะพี่
สาธุบุญด้วยนะครับ
น้ำไว้นะคะน้ำวางไว้
สาธุบุญนะครับครับผมไว้ข้างหลังนะครับ
กลับบ้านเลยค่ะ
เท่าไหร่ไป
ยังไง
ระวังนะคะ
เศร้าเร็วเดี๋ยว
เบิร์ด
อ๋อจ้างให้ดูก็ชื่อป่ะ พี่เจมส์ครับพี่เจมส์คนเดิม แน่ไอ้มาบอกว่าแบตสิเบิร์ดจัง เรียก20เล่ของผม พี่เจมส์คุณธรรม เหมือนเดิม
กลับบ้านเลยค่ะ ถ้าขนมถ้าจะถวายให้ต้องรถได้ขนมค่ะแม่ต้องรถได้ให้น้องให้ลูกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกลับบ้านนะวางทิ้งไว้นะคะนะวางทิ้งไว้เลยน้องๆก็ช่วยเก็บนะคะ น้องๆนะ วางไว้เลยนะคะ
สำหรับท่านไหนนะครับที่ ติดตาม หลวงตานะครับว่าหลวงตาถึงไหนถึงไหน ถ้าอยากรู้ข่าวสารนะครับติดตามได้ที่เพจ พี่ตั้มดัมซิ่งพี่ตั้มดัมซิ่งนะครับหรือ หรือทั่วไทยนิวนะครับ ถ้าใครอยากติดตามว่าหลวงตาถึงไหนธุดงค์ถึงไหนแล้วติดตามได้ที่เพจพิษตั้มซิ่งหรือทั่วไทยนิวนะครับหรือเพจทั่วไทยนิวนะครับ พอดีสองเพจนี้จะติดตามหลวงตาตลอดจะติดตามไลฟ์สด การเดินธุดงค์ของหลวงตาตลอดนะครับ เราจะได้ทราบว่าหลวงตาถึงไหนถึงไหนนะครับ ผมแจ้งไม่ได้นะครับว่าถึงไหนตอนไหนถึงไหนตอนไหนนะครับเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลวงตาเดินธุดงค์นะครับหลวงตาไม่ไหวหลวงตาก็พักนะครับ ผมไม่สามารถบอกให้ได้นะครับ เราก็คาดการณ์เอาครับว่าคนเดินใช้เวลาเท่าไหร่ครับก็ลองคาดการณ์กันดูครับผม ตอนนี้นะครับนี่นะครับ ผมคาดการณ์ไม่ได้นะครับเพราะผมก็ตอบแทนเหมือนกันไม่ได้ครับเพราะบางทีถ้าผมตอบไปอาจมันมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาหลวงตาอาจจะจำวัดก่อนหรือพักก่อนแบบนี้ครับ แล้วท่านออกมารอแบบนี้เดี๋ยวมันจะว่าไปอีกอย่างนะครับ ผมไม่สามารถแจ้งได้นะครับว่าหลวงตาถึงไหนถึงไหนกี่โมงสามารถแจ้งได้แค่ปัจจุบันว่าหลวงตาถึงไหนนะครับแต่ไม่สามารถแจ้งล่วงหน้าได้นะครับ
เสร็จแล้วลุกเลยค่ะไม่ต้องนั่งรอนะคะลุกขึ้นกลับบ้านเลยค่ะ
มันยังบ้านโนนสูงคือเก่าอยู่แม่นบ่
ลุกขึ้นกลับบ้านได้เลยนะคะอยู่ห่างๆกันนะอยู่ห่างๆเราไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ
ช่วงนี้นะครับแจ้งสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับหลวงตาก็ถึงที่บ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วนะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลย
ตอนนี้นะครับหลวงตาถึงบ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังนะครับ
กลับบ้านเลยนะคะ น้ำวางทิ้งไว้น้องๆมาช่วยเก็บค่ะน้ำวางทิ้งไว้น้องๆมาช่วยเก็บนะคะ
จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมผ่านหน้าวัดนะครับ ครับผม วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่กันเหมือนเดิมครับ ครับผม สาธุบุญสาธุบุญกับทุกท่านนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะคร
ลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นัเลยไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องรอนะวางทิ้งไปเลยใครจะแกะเป็นน้ำมนต์ขวดสองขวดวางเลยค่ะเก็บไปเลยแล้วก็วางทิ้งไว้นะคะ
บ ติดตามนะครับ
เดี๋ยวมีน้องๆมาช่วยเก็บค่ะเดี๋ยวมีน้องๆมาช่วยเก็บนะคะ ไม่ต้องนั่งรอนะคะไม่ต้องนั่งรอกลับบ้านได้นะคะกลับบ้านได้นะคะ กลับบ้านได้นะคะไม่ต้องนั่งรอนะไม่ต้องนั่งรอนะคะ
เตรียมของไว้ด้วยนะครับข้างหน้ามีคนท้อง เตรียมนมเป็นแพ็คไว้ด้วยนะ เตรียมนมเป็นแพ็คไว้ด้วย
ลุกขึ้นกลับบ้านเลยจ้าไม่ต้องรอนะคุณน้าคุณตาคุณยายคุณยายนะคะลุกขึ้นเลยนะ
นี่ครับ เรื่องการแจกของอำนวยการจราจรดูแลประชาชนเก็บพวกน้ำ
ลุกขึ้นเลยนะคะรีบกลับบ้านนะคะ หลวงตามาแล้วผ่านแล้วไปแล้วนะคะ
หรือเอาน้ำไปส่งตามวัดตามศูนย์คนพิการตามศูนย์ดูแลคนผู้ป่วย
พวกเรากลับบ้าน นะน้ำวางทิ้งไว้นะคะขวดใหญ่
หลวงตา
น้ำมนต์สักขวดสองขวดได้
มอบให้กู้ภัยในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วก็ กลับบ้านได้นะคะ
เพราะว่าหลวงตาก็เดินธุดงค์มาองค์เดียวนะครับมาองค์เดียว
ขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นกลับบ้านได้นะคะกลับบ้านได้
และตอนนี้ก็มีผู้ติดตามหลวงตาที่เป็นลูกหลานหลวงตาก็ ติดตามมาประมาณ 4-5 คนนะครับกว่าจะถึงนครพนมนะครับ ก็ ไม่ไหวอะครับหลวงตาก็เลยมอบให้กู้ภัยในพื้นที่ ไม่ได้ขอนะครับทางหลวงตาไม่ได้ขอเรามานะครับเราเต็มใจมาช่วยด้วยแรงศรัทธานะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าเขตกู้อำเภอโนนสังนะครับพี่ๆอาสากู้ภัยโนนสังก็มาช่วยเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ร้องขอนะครับก็เต็มใจและด้วยแรงศรัทธาของพี่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะครับที่เรา ได้ติดตามและช่วยงานของหลวงตานะครับ ก็เป็นวันที่5แล้ว ก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เริ่มจากพรุ่งนี้ไปก็ น่าจะส่งให้กู้ภัยในเขตอำเภอโนนสังนะครับแล้วเดินไปเส้นทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ถ้า ไปถึงอุบลรัตน์ก็น่าจะเป็นกู้ภัยในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์ดูแลหลวงตาอีกทีนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆอาสาสมัครทุกคนนะครับบางคนก็ นิ้วฉีกกันนะครับ เท้าเป็นแผลก็เยอะกัน นอนทีก็ตีหนึ่งตีสองนะครับกลับไปก็เข้าเวรอีก นอนทีก็ตีหนึ่งตีสองตีห้าก็ต้องได้ตื่นมา ก็ สู้ครับวันนี้ก็ วันสุดท้าย ที่เราจะได้ ช่วยงานหลวงตานะครับพรุ่งนี้หลวงตาก็ ออกจากเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเข้าเขตอำเภอโนนสังครับผม ใครที่ติดตามการเดินของหลวงตาหลวงตาถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับ ติดตามได้ที่เพจทั่วไทยนิวหรือ ตั้มดำซิ่งนะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะเสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านเลยไม่ต้องรอนะไม่ต้องรอนะคะ
สองเพจนี้จะติดตามหลวงตาตลอดนะครับ
เสร็จแล้วไม่ต้องรอนะคะลุกขึ้นกลับบ้านได้เลยนะคะ น้ำมาวางทิ้งไว้เลยค่ะเอาแผงน้ำมนต์ขวดสองขวดเสร็จแล้ววางทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวมีน้องๆมาช่วยเก็บช่วยยกด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วลุกขึ้นเลยเก็บน้ำไปเป็นน้ำมนต์สักสองสามขวดแล้วก็เอาวางทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวมีน้องๆมาช่วยเก็บนะ
นมให้น้องหน่อยสาธุบุญนะครับนมจากหลวงตานะครับ นมจากหลวงตานะครับนมจากหลวงตาครับ ก็ขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะกลับบ้านได้เลยนะคะกลับบ้านได้เลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ให้น้องหน่อยแจกให้น้องหน่อย โอเค ขอให้น้องแข็งแรงครับ
10 กว่าวันนะครับพี่น้องยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาของหลายๆคนนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า ทำไมคนถึงศรัทธาเยอะขนาดนี้นะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นนะคะเสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านได้เลยนะคะ
ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับว่า ท่านคือพระที่
เสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านได้เลยนะคะ
สายธุดงค์ที่แท้จริงนะครับ ก็คือยึดตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนานะครับ เดินตามรอยหลวงปู่มั่นครับผม ท่านเดินตามรอยหลวงปู่มั่นภูริพัตโตนะครับเป็นอาจารย์ของท่านครับ เป็นอาจารย์ที่ท่านนับถือนะครับ ท่านเพิ่งได้11พรรษานะครับ
เสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะ
แต่ท่านเป็น พระธรรมยุทธ์ที่
คนเยอะนะคะคนเยอะวันนี้
ยึดถือ ปฏิบัตินะครับที่ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับผม
ไม่ต้องนั่งรอนะคะหลวงตาพ่อหัวแล้วกลับบ้านได้นะคะเอาน้ำทิ้งไว้นะน้ำร้อนมาเลยนะคะนะคะ
ก็ขอกราบบุญ มาเลยครับ
ใครอยากกินน้ำมนต์สัก2-3 ขวดเชิญเลยค่ะ
โอ้ ได้ไปได้ ถนนแคบนะครับช่วงนี้ใครที่ใช้ถนนผ่านไปผ่านมาก็ ใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ไปแจกเม็ดด้วย
คนทุกท่านนะครับ
สาเหตุของมะเร็งเกิดจากใกล้
ทุกท่านนะครับ
กายถูกเนื้อ
สาธุกับทุกท่านนะครับ
เอาหยิบลงรถ
เสร็จแล้วลุกขึ้นกลับบ้านเลยค่ะเก็บของลุกขึ้นกลับบ้านเลยนะคะ
อันนี้ยัง เอาอยู่ดิอยู่ โอ้ยรถตาติดตามรถจะได้งานมาดัง มึงว่าผู้สูงอายุ เอาลงไปยังหนึ่ง เน็ตแจกนะ โอ้โหไปแล้ว อยู่โล่งคุณเลย หามองที่ตกหลายๆ ก็สั่นกับป้าหนาว 5 เมตรว่าคุณผู้เฒ่าเนาะสูงอายุว่าซั่น ว่าไอ้ผู้สูงอายุแม่นเอานมมาให้ไหม
โอ้
นี่ใช้บ่ดี
ผู้ใดคือมองไอ้เจมส์จังซั่นวะ
แม่นเอานั่นเฒ่า
อ้ายเราก็เฒ่าอีหลีอะล่ะ
บักเร็ว
เอานมไม่อ้ายเราเลยเป็นหยัง
อย่าดมอย่าดม
What โอเคครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ติดตามใหม่นะครับช่วงนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดก่อนนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ แอดมินขอกลับสวัสดีครับ